ครับสวัสดีกันยามสวัสดีพี่น้องเลยนะ สองบาทในสวนเจริญพรของเราครับเมื่อวาน เมื่อวานใส่บังลั่นไว้โอ้ยฝนตกเมื่อคืนกับบัดนี้ โอ้ย อ่ะมาย่ามมาหลุนกันพี่น้องมานบ่ เบิ่งน้ำขึ้นเลยครับ เมื่อวานยางลงบนบ่อมีน้ำเลย โอ้ น้ำมาเมื่อคืน โอ้ยสิมานมาเนาะฝนตกบังลั่น ไม้ใส่หลอบเก่าผมนี่มองนี้นี่ แล้วมันลงไหนล่ะ อ๋อ คืออะไรพี่น้อง อืม ใส่เท่าไหร่ฝนตกเท่านั้นโอ้ยอืม อ่ะ ตั้งไกลๆกันพี่น้อง โอ้เอาหลอบมาลงเลยแล้วน้ำไหลละ ไม่ได้จะเอาหลอบมาลงกับน้ำน้อย มาใส่บางลั่นฝนตกน้ำขึ้น <laughs> หากินเนาะ เงียบ เงียบเลยพี่น้อง โอ้ยฝนกำลังลงเบ็ดอยู่เลยนี่ อ่ะปลาฟักกระชูด เป็นจังได อืม บ่เข้าครับพี่น้อง บ่เข้าอีก โอ้เบิ่งไม้ไปตาหน่ะเอียนหลายอีกครับ ใส่เบ็ดได้ก็ติดเอียน บัดใส่บางลั่นคือเงียบครับ <laughs> ใส่บางลั่นคือเงียบครับ อืม โอ้มาหลังสุดท้ายเลยพี่น้องเลย โอ้ มาแล้วครับแต้มเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ อืม เห็นแล้วหางครับ โอ้หกหลังเด็ดแต้มเดียวพี่น้องเลย ฝนตกเมื่อคืน เอาไปยังเขาอยู่ตัวหนึ่ง อ่ะ อ่ะได้อยู่แต่หนึ่งพี่น้อง บ่มีขากองมียังมาเลย อ่ะไงวะเนาะ โอ้ จะมาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ฮะ คือเรียบร้อยเร็วแท้พี่น้องเอ้ย ฮะ ฮะครับมื้อนี้พี่น้อง บังลันหกหลังไอ้แต้มเดียว โอ้ย แต่บังลันบ่ค่อยเป็นไปเลย ครับ อ่ะ พอได้กินพี่น้อง มันมาครับ เดี๋ยวมาใส่ไม้มือละ